ครับคุณผู้ชมคลิปนี้นะครับ มาคุยกันเล่นๆนะครับ เกี่ยวกับการแปลงนะฮะถังปิกนิก นะครับถังปิกนิกเป็นเกลียวซาลาเปานะครับผมเนี่ยฮะ มันจะมีตัวแปลงอยู่คือตัวนี้ครับคุณผู้ชม นี่ฮะ เห็นไหม นี่ นะครับ หลักการง่ายๆก็คือถอดหัวบัวออกแล้วก็เอาตัวนี้ใส่ถังปิกนิกของคุณผู้ชมก็จะกลายเป็นเกลียวซาลาเปาทันทีนั่นแปลว่าเราสามารถใช้ทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเตานะที่ใช้กับแก๊สซาลาเปา หรือแม้กระทั่งตะเกียงที่ใช้กับแก๊สซาลาเปา ก็สามารถใช้งานกับตัวนี้ได้นั่นเอง บอกก่อนนะครับ คนที่เซียนนะคนที่เซียนหรือว่าคนที่กางเต็นท์มานานแล้วเนี่ย เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องใหม่ มาอธิบายเนี่ยคืออยากให้มือใหม่รู้ด้วยว่า ไอถังแก๊สปิกนิกมันสามารถทำแบบนี้ได้ด้วยนะครับโอเคนะเซตถังปิกนิกก็จะเป็นประมาณนี้เนาะอันดับแรกเราถอดหัวบัวออกก่อนนะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าหัวบัวนะครับ เนี่ย ตัวนี้เขาเรียกว่าหัวบัวนะครับผม แล้วก็ถอดตัวฐานออกนี่คือตัวฐานของมันนะครับ นี่คือแยกจากกันนะ เสร็จแล้วตรงนี้นะครับเขาจะเรียกว่านมหนูนะครับ ตรงนี้นมหนู นะโอเคเราก็บิดออกนะครับ ตัวนี้นะครับ หัวบัวตัวนี้นมหนูนะครับ นะฮะส่วนมากเขาจะขายทั้งเซตกันแบบนี้นะครับ แล้วแต่ร้านนะครับ บางร้านก็ขาย70 บาท บางร้านก็ขาย100นะครับ แล้วแต่ร้านเนาะพอถอดออก ตัวแก๊สปิกนิกของเราก็จะเป็นรูแบบนี้ครับคุณผู้ชม ตัวแปลงจากเกลียวใหญ่ๆแบบนี้นะครับ กลายเป็นเกลียวเล็กๆแบบนี้เป็นเกลียวซาลาเปา นะครับผมทีนี้เราก็หมุนใส่เลยนะ คลิปนี้ทำขึ้นมาเพื่อมือใหม่โดยเฉพาะนะครับเผื่อท่านใดไม่รู้นะ แต่ผมว่าส่วนมากน่าจะรู้กัน นะครับผม รู้ไว้ใช้ว่าเนาะคุณผู้ชม <laughs> นะครับ รู้ไว้ประดับความรู้นะครับผมโอเค ปึ๊บนะครับโอเค เสร็จแล้วเรียบร้อยครับผม นี่ฮะอย่างเช่นเตาตัวนี้นะครับผมนี่ฮะปกติมันก็จะใช้ถังแก๊สซาลาเปาใช่ไหมครับ แบบนี้ นะฮะ เดี๋ยวผมหมุนลองใส่ให้ดู มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราก็สามารถใช้งานได้ใช่ไหม แบบนี้ใช่ไหมครับ ทีนี้ มันก็สามารถใช้งานกับ ถังแก๊สปิกนิกของเราได้ เพราะว่าเราเปลี่ยนเป็น เกลียวซาลาเปาเรียบร้อยนะครับ แบบนี้เลยนะร้อนหรือเปล่าผมไม่ร้อนเท่าไหร่ ไม่มีอะไรผิดแปลกแตกต่าง เห็นไหมเดี๋ยวผมลองจุดดูนะ นี่ฮะเห็นไหม เห็นไหมครับ หลักการเหมือนกันกับตัวแก๊สซาลาเปา นะครับ เพียงแต่เราเปลี่ยนถังแก๊สปิกนิกเป็นเกลียวซาลาเปาแค่นั้นเองนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือตะเกียงแก๊สครับ นะครับ หลักการเหมือนกันครับผม สามารถใช้งานได้กับตัวถังแก๊สปิกนิกเหมือนกันนะเดี๋ยวผมถอดออกก่อนเนาะ โอเคเรียบร้อยจากนั้นเดี๋ยวผมเตรียมจุดนะลองดูนะครับมา เห็นไหมฮะ ใช้งานได้เหมือนถังแก๊สซาลาเปาทุกอย่างนะครับ เราเปลี่ยนแค่เกลียวแค่นั้นเอง นี่ฮะ ใช้งานได้แล้วนะครับ เห็นไหม <laughs> นะครับไม่มีอะไรแตกต่างจากตัวซาลาเปาเลยนะครับ นี่ฮะตัวแก๊สซาลาเปาเนาะ เวลาแก๊สหมดก็ไม่ต้องมานั่งเติมนะครับให้เสียเวลาแค่ยกตัวนี้ไปร้านแก๊สเติม50 บาทจบเลยนะครับโอ้ยง่ายกว่ากันเยอะนะแล้วก็ปริมาณแก๊สนะครับถังปิกนิก1ถังนะเท่ากับแก๊สซาลาเปา แบบนี้นะครับตัวใหญ่แบบนี้2กระป๋องนะครับที่ผมบอกนะมือเก่าๆมือเก่าๆเนี่ยเขารู้อยู่แล้วว่านะครับมันสามารถทำแบบนี้ได้แต่ผมเชื่อว่ามือใหม่บางคนก็ยังไม่รู้นะครับผมก็เลยมาอธิบายนะว่ามันมีแบบนี้ด้วยอะไรประมาณนี้นะครับ ตัวอย่างสุดท้ายนะครับเตานะครับที่มีสายแบบนี้นะครับคุณผู้ชม ที่มีสายแบบนี้ก็สามารถใช้งานได้เช่นกันนะครับเห็นไหมผมต่อกับตัวถังแก๊สปิกนิกเรียบร้อยนะครับผมประมาณนี้ก็เปิด นะครับ เห็นไหมใช้งานได้เหมือนกันนะ นี่ฮะ ไม่ต่างอะไรกับตัวแก๊สซาลาเปาเลยเห็นไหม นี่ฮะเร่งหรี่ได้เหมือนกันนะครับ ประมาณนี้เนาะสุดท้ายนะครับแนะนำสถานที่ซื้อนะครับผมซื้อจาก Shopee นะครับคุณพิมพ์คำว่าแปลงถังแก๊สปิกนิกนะครับแปลงถังแก๊สปิกนิก นะครับเดี๋ยวก็เจอนะฮะมีหลายเจ้าขายในนั้นก็เลือกซื้อกันตามสบายนะครับผมก็ราคาประมาณ160 170นะครับรวมส่งก็ไม่ถึง200นะครับอาตีกลมๆก็มี200มีทอน นะครับ200มีทอนประมาณนั้นเนาะก็ไปหากันดู นะครับผมโอเคหวังว่าจะมีประโยชน์ครับคุณผู้ชมถ้าสนใจก็ลองทำตามผมได้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ